สำหรับวันนี้นะคะดูเหมือนว่าสถานการณ์น้ำนั้นทรงๆอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแต่เห็นว่าเขื่อนต่างๆในภาคเหนือมีน้ำเต็มเขื่อนแล้วทั้งนั้นแล้วก็การระบายน้ำนั้นพยายามลดให้มากที่สุด
ครับครับ ครับ ครับผม
จะมีปัญหาไหมคะสำหรับเขื่อนต่างๆในขณะนี้คะอาจารย์
ครับแน่นอนที่สุดนะฮะระยะนี้เองเป็นระยะของ ความกดอากาศสูงดันมาแรงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าฝนลดลงแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถูกต้องแล้วที่เขื่อนจะลดการระบายน้ำนะฮะอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะเขื่อนจำเป็นต้องลดนะครับลดไม่ลดไม่ได้นะครับเพื่อลดผลกระทบทางด้านท้ายน้ำนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปดูกันว่าสถานการณ์วันนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ครับลองมาดูนะฮะ วันนี้ ปริมาณน้ำที่ผ่านนครสวรรค์ลดลงยังมีนัยสำคัญนะฮะเหลือ 4,300 เองนะแสดงเห็นว่านครสวรรค์นี่ประมาณ1สัปดาห์ก็จะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้นะฮะก็คิดว่าคงจะเป็นอย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามน้ำลดข้างบนแต่มากข้างล่างอยู่เพราะว่าปริมาณน้ำที่ผ่านบางไทรยังคง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม
ทรงๆนะฮะ
ค่ะ
3,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะนั่นหมายถึงว่ายอดน้ำที่ผ่านนครสวรรค์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
อืม
กำลังไหลลงมาทางล่างนะฮะ
สะสมอยู่ข้างล่าง
สะสมอยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับศึกหนักต่อไปนะฮะเราลองมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับภาพต่อไปครับ ครับฮะขณะเดียวกันนะฮะระยะนี้เองเนี่ยความกดอากาศสูงกำลังแรงเริ่มมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นร่องก็พาดผ่านทางภาคกลางตอนล่างหรือภาคใต้ตอนบนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเฉดสีต่างๆเหล่านี้เป็นเฉดสีที่ฝนจะมีแล้วนะฮะ
ค่ะ
เริ่มจากประจวบกับเพชรบุรีตอนนี้ฝนจะเริ่มมีหนักขึ้นนะฮะรวมทั้งลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังแรงเพราะฉะนั้นลมเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำทะเลแถวๆบริเวณอ่าวไทยเนี่ย
ค่ะ
สูงขึ้นมานะฮะ สูงขึ้นเท่าไหร่เราต้องระวังยังไงครับภาพต่อไปเลยครับ
ค่ะ
นะภาพนี้จะเห็นว่าก็จากศูนย์อุตุนิยมทะเลนะกรมอุตุก็ได้ทำการ simulate ขึ้นมานะภาพนี้จะเห็นว่าตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่ 21 นะฮะ
ค่ะ
อิทธิพลของลมนะความกดอากาศสูงจะทำให้ระดับน้ำในอ่าวไทยสูงขึ้นมาอีกประมาณสัก 20 เซนนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ประจวบกับถ้าเป็นปลายเดือนพอดีนะฮะ
ค่ะช่วงน้ำทะเลหนุนสูง
ก็จะมี ทะเลหนุนพอดีก็จะทำให้มันสูงขึ้นนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะฮะแล้วเราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับภาพต่อไปเลยครับโอเคครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้มีเรื่องของคลองประปาที่มีน้ำล้นเข้ามาแล้วก็น้ำล้นออกจากคลองประปาเป็นปัญหาเยอะทีเดียวสำหรับกรุงเทพ
ครับ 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 ครับ
สถานการณ์นี้เป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับเมื่อเช้าผมก็ได้ลงพื้นที่นะไปดูคลองประปานะฮะ ได้รับทราบจากชาวบ้านว่ามีการประกาศตอนตี 2นะฮะ
ค่ะ
ให้อพยพหรือให้ทำนองนั้นนะฮะความจริง
ค่ะ
ที่หมู่บ้านผมนะก็บอกให้อพยพแต่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
อืม อาจารย์อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่เมืองเอกครับเขาบอกให้อพยพนะฮะทีนี้ประเด็นมันคือครับความจริงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซึ่งแน่นอนที่สุดนะฮะน้ำเนี่ยได้ล้นหลากแถวแถววัดบางพูนนะฮะบางคลองบางหลวงเชียงรากเนี่ยเข้ามานะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปวัดว่าน้ำเข้ามาที่คลองประปาเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ขณะที่การประปาเองปิดประตูน้ำที่สำเลเลยนะฮะเพราะว่าเพื่อลดปริมาณน้ำเข้าคลองนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็วัดได้ประมาณ
ค่ะ
96 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
96 เมตรต่อวินาทีเนี่ยทำความลำบากให้การประปาไหมนะฮะการประปาก็ชี้แจงออกมาว่าเขาก็ลด ปริมาณน้ำในคลองนี้ฮะโดยใช้เครื่องสูบน้ำ ที่ลงสู่บางเขนกับสามเสนนะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณ90ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะจะเห็นว่า
ค่ะ
น้ำเข้า96ออก90น้ำที่เทอออกมาน้ำที่ล้นที่เอ่อล้นออกมาจากคลองก็มาทางด้านนี้ก็จะเข้าเมืองทองนะแต่เป็นปริมาณน้ำที่เล็กน้อยมาก6ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะเพราะฉะนั้นแทบไม่ส่งผลกระทบต่อเมืองทองธานีเลยนะฮะจากคลองประปานี้นะแต่ประเด็นที่สำคัญที่ห่วงก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริเวณคันกั้นน้ำบริเวณฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายมามองมาทางล่างนะฮะของ แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะในตำบลบางพูดตำบลบ้านใหม่
อืม
มีความล่อแหลมนะฮะมีความล่อแหลมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทำอย่างไรจะรักษาคันกั้นน้ำเหล่านี้ไว้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะของจังหวัดนนทบุรีนะฮะเพราะถ้าหากเกิดการล้นหรือการชำรุดขึ้นมาแล้วปริมาณเหล่านี้เนี่ย
อืม ค่ะ
จะสูงมากนะฮะและน้ำจะแรงมาก ภายในครึ่งชั่วโมงสามารถจะเข้ามาถึงเมืองทองได้หมดนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะฮะว่าให้ประชาชนช่วยรักษาคันกั้นน้ำนะฮะให้มีความยืนมั่นคงต่อไปนะครับผม
ค่ะ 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 สถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีสำหรับคลองประปาณขณะนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรกับกรุงเทพบ้างไหมคะอาจารย์
ครับแน่นอนที่สุดนะฮะคลองประปาก็ในส่วนนี้คลองประปาเองก็ต้องรักษาระดับนะฮะเพราะว่าคลองประปาเนี่ยยาวไปถึงเข้ากรุงเทพเลยนะเข้าไปถึงสามเสนนะต้องรักษาระดับไว้อย่างนี้นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ากรณีอย่างกรณีนี้ถ้าไม่สามารถจะซ่อมคันได้ณขณะนี้นะฮะที่คันที่มีชำรุดเนี่ยก็จะส่งผลเสียหายเพราะว่า ปริมาณน้ำที่สูบเนี่ยใช้เครื่องสูบน้ำทำงานหนักอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี้ต้องเร่งซ่อมนะฮะซ่อมคันที่ชำรุดนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูภาพถัดไปกันนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าทางด้านของปทุมธานีจะเป็นอย่างไรบ้างคะดูเหมือนว่าตอนนี้ทางเลือกในการแก้ปัญหาของรัฐบาลเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ครับ ครับเราก็มีความกังวลนะฮะจึงไปออกไปดูแล้วก็ลองวัดดูแล้วน้ำที่เข้ามาจริงๆแล้วเท่าไหร่เนี่ยวันนี้เองนะฮะน้ำที่ประตูน้ำพระอินทราชานะฮะเพิ่มขึ้นประมาณ 5-10 เซนติเมตรนะฮะนั่นหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าแสดงว่าน้ำหลากจากอยุธยาเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม
นะเพิ่มขึ้นแล้วจากแต่ก่อนที่ประมาณ120ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะตอนนี้ปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็นเท่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราจะต้องจำเป็นต้องเร่งระบายน้ำมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ย ได้มีการปิดประตูน้ำคลองหนึ่งนะฮะเพื่อลดน้ำที่ลงมาแถวแถว
ค่ะ
ตลาดไทยแถวแถวฟิวเจอร์พาร์คนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำก็ลดลงจาก50ก็เหลือประมาณ30นะฮะ
อืม ค่ะ
น้ำส่วนที่เหลือต่างๆเหล่านี้ รัฐบาลมีนโยบายเปิดประตูน้ำทุกบานนะฮะหลังจากคลองระพีพัฒน์เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่เปิดเนี่ยแทนที่จะไหลลงมาสะสมที่คลองหนึ่งนะฮะแถวๆนี้นะแล้วจะส่งผลกระทบต่อแถวๆตะวันตกเนี่ยน้ำก็ลงมาตามร่องระบายแล้วขณะนี้ลงมานะปริมาณที่ลงระบายรวมทั้งคันต่างๆที่แตกเนี่ยรวมแล้วคิดแล้วประมาณ170ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะที่ลงมาทางล่างนะฮะเพราะฉะนั้นจะส่งผลกระทบยังไงต่อคลองรังสิตที่ต้องรับน้ำเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูระดับน้ำที่คลองรังสิตปรากฏว่าอยู่ต่ำกว่าคันประมาณ30เซนนะปัจจุบันนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยคลองรังสิตก็สูบน้ำลงเจ้าพระยานะฮะแล้วก็ลงแม่น้ำนครนายกได้ประมาณ50ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้น
อืม
รัฐบาลมีนโยบายเปิดระบบประตูระบายน้ำต่ออีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าน้ำที่ลงมาทาง
ค่ะ ค่ะ
ระพีพัฒน์ทั้งหมดเนี่ยส่งไปให้เข้ากรุงเทพแล้วหมายความว่าเทกระเป๋าเลยนะฮะควักกระเป๋าไปเททั้งหมดเลยลงมากรุงเทพเพราะฉะนั้นศึกหนักก็คือจะอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะณขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นว่า
ค่ะ อืม อืมค่ะ
คันกั้นน้ำที่กรุงเทพมหานครสร้างอยู่นะฮะเป็นคันชั่วคราวบริเวณคลองหกวาเนี่ยจะรับได้หรือไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ขณะนี้เองต้องเฝ้าระวังนะฮะระดับเนี่ยรับได้แต่ว่าปัญหาความแข็งแรงต้องเฝ้าระวังนะครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะมีคำถามจากท่านผู้ชมค่ะว่าคำว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย
ครับ
มันมากสักแค่ไหนอย่างอาจารย์บอกว่าลงมา170ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนี่หมายถึงอะไรคะ
ครับคือความหมายต้องเข้าใจนะฮะว่าเพราะว่าเวลาเราวัดน้ำในคลองต่างๆแม่น้ำต่างๆเนี่ยเราจะวัดเป็นปริมาณในหน่วยเวลานะครับเพราะว่าเช่นผมยกตัวอย่างนะฮะว่า
ค่ะ
คลองระพีพัฒน์เนี่ยเขารับน้ำได้ประมาณ30 130 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั่นหมายถึงว่าถ้ามาเกินนี้เขาก็น้ำก็ต้องล้นนะฮะอันนี้เป็นหน่วยทางวิชาการนะฮะก็พยายามจะทำความเข้าใจนะว่าเราจำเป็นต้องใช้อย่างนี้อย่างยกตัวอย่างที่นครสวรรค์ก็เช่นกันนะปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
4,300 ก็ลดมาจาก
อืม
วันก่อนๆนะฮะก็คือนี่คือปริมาณ
ค่ะ ก็ 1 ลูกบาศก์เมตรนี่
ก็คือ1คูณ1คูณ1นะฮะ
ก็คือเหมือนกับถังน้ำที่อยู่ที่บ้านเราแท้งน้ำ1 แท้ง
ใช่เป็นแท้งน้ำหา1แท้ง
แต่ว่านี่มา170 แท้งน้ำต่อ1 วินาทีก
ฮะ 10 แท้งใน 1 วินาที ใช่ค็รับในหน่วย
คือปริมาณเยอะมากทีเดียว
ถูกต้องครับผมนะฮะครับ
ค่ะ ตอนนี้ทางเลือกของรัฐบาลในการผันน้ำไปทางทิศตะวันออกเป็นอย่างไรบ้างคะเดี๋ยวขอดูภาพถัดไปเลยค่ะ
ครับครับเราลองมาดูนะฮะ
ค่ะ
รัฐบาลมีนโยบายที่จะ เอาน้ำทั้งหมดลงมาทางตะวันออกนะฮะ
ค่ะ
มีการสั่งการนะฮะให้ทำคันกั้นน้ำนะฮะชั่วคราวนะฮะบริเวณทางทิศตะวันออกนะฮะเช่นคราวนี้เปลี่ยนเป็นทิศแนวมอเตอร์เวย์นะฮะเส้นนี้มาแล้วตัดมาตัวนี้ยกเลิกไปนะฮะสองนี้ก็ตัดมาเพราะฉะนั้นคันต่างๆเหล่านี้เป็นคันชั่วคราวทั้งนั้นนะเร่งทำอยู่ขณะนี้นะเสริมคันดินเพราะว่าไงเพราะว่าน้ำที่ผ่านมาจากระพีพัฒน์เนี่ยจะผลักมาลงทางนี้หมดนะฮะผลักลงหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คันสีเหลืองอันนี้เป็นคัน พระราชดำรินะฮะคันชั้นในซึ่งเป็นถนนนะฮะถนนไทยลาดถนนสายไหม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เองเป็นประเด็นคันถาวรไม่มีปัญหานะแต่เรื่องระดับยังเป็นปัญหาอยู่นะฮะเพราะว่าระดับขณะนี้เฉลี่ยแล้วประมาณ 3.8 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นคำสำคัญคือว่าคันเหล่านี้ที่สร้างขึ้นมาคันชั่วคราวเนี่ย
อืม
จะไหวหรือไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเทกระจาดแล้วนะฮะลงมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกำลังเริ่มลงมาแต่จะถึงเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องดูว่าน้ำขณะนี้น้ำอยู่ในทุ่งรังสิตเหนืออยู่นะยังไม่ลงมาถึงคลองหกวาอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นจะทยอยลงมานะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะถ้าลงมาแล้วจะส่งผลกระทบอย่างไรคะอาจารย์
แน่นอนนะฮะผู้ที่อยู่นอกคันชั่วคราวเหล่านี้นะฮะ จะรับผลกระทบแน่นอนนะฮะ
อืม
สายไหมที่อยู่นอกคันนะฮะสองสามวาหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังนะเราก็คำนวณดูน้ำจะเพิ่มขึ้นประมาณ80 เซนนะถ้าด้วยการประมาณการอัตราการระบายอย่างนี้นะครับ
อืม ก็คือจังหวัดทางด้านฝั่งตะวันออกของกรุงเทพด้วย
ใช่ครับ
นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะคะอาจารย์
ครับก็จะมีระดับน้ำที่สูงขึ้นนะครับ
ค่ะ